ดูดวงชาวราศีมีน เมื่อเทพให้รวย แล้วก็ระวังเอาไว้ก่อน ระวังอะไรครับระวังที่จะรวย รวยด้วยบุญกุศลวาสนาโชคชะตาชาวราศีมีนไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ไม่ต้องคิดมากรับเอาไว้ สิ่งต่างๆที่องค์เทพประทานให้ท่านจงรับไว้ บุญกุศลวาสนาก็มาจัดเต็มจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตเป็นเศรษฐี เอาแน่เอานอนไม่ได้จงคิดไว้เลยว่ารับพลังบวก ม้าประยองเกิดขึ้นในโชคชะตาระวังการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีมีน การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อถึงเวลาจะเกิดความคล่องตัวเดี๋ยวจะรู้หนทางของท่านเอง โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังไปไม่สุด เมื่อถึงเวลาคาบุญ เพราะว่าจิตใจของท่านยังอ่อนอยู่นะ จิตใจอ่อนแอรู้สึกผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่องค์เทพหนุนนำให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วทันทีทันใด มันก็เลยน่าตกใจเป็นอย่างมาก โชคชะตาจะมีเกณฑ์รับทรัพย์รวยโชคได้รับถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนา เกิดความมั่นคง อย่างเร่งด่วนทันทีทันใด จัดแจงตามแบบแผนและมุ่งตรงไปข้างหน้าจะได้ค้นพบได้พบเจอกับธุรกิจการงานหรือผู้คนเยอะแยะมากมาย ได้เจรจาต่อรองพูดคุย แต่แนะนำให้อ้อมเอาอย่าปะทะ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาเอาจริงเอาจังจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ชาวราศีมีน อดทนอีกนิด เทพให้รวยบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ